สำหรับคนหนุนดวงคนที่เกิดวันพุธนะครับนะมีใครกันบ้างถูกอกถูกใจอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับ3คน3สไตล์นะครับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะถ้ามัน matching กับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็บอกโอ้โหคู่นี้เป็นคู่ที่ความสุขนะมีความสุขความเจริญความสดชื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อคู่ไม่ว่าจะเป็นมิตรสหายสนับสนุนคุณแน่นอนคนที่เกิดวันจันทร์คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ด้วยพื้นฐานเขาเป็นคนที่รักสวยรักงามชอบตกแต่งนะตกแต่งตัวตกแต่งร่างกายอะไรที่สวยเนี่ยหมดเงินหมดทองเท่าไหร่ก็ยอมนะครับเป็นคนที่แหม ผิวพรรณดีนะแหมออกทรงที่อะไรมีความ มีออร่ามาตั้งแต่กำเนิดนะครับจึงมักจะชอบแต่งตัวแล้วก็แต่งตัวขึ้นด้วยแต่งตัวแล้วก็สวยด้วยทำให้คนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะครับทำให้คุณเนี่ยพึงพอใจมากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมักจะรู้จักปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นเป็นอย่างดีเข้าสังคมเก่งมีมารยาทมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่แพ้คนวันพุธนะครับจึง มักจะรักกันนะหรือว่าคบหาเป็นเพื่อนฝูงเนี่ยแหม่กันอย่างหวานชื่นเลยทีเดียวนะหรือว่ากลมกล่อมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เกิดวัน ศุกร์นะครับก็แมทช์กับคนที่เกิดวันพุธนะเขาบอกว่าคนคู่นี้เขาบอกว่าเป็นคู่แห่งการร่วมมือแล้วก็มีการ support สนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะครับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมักจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะแต่งกายเนี่ยดูสง่างามชอบคิดชอบวางแผนเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะครับมีบุคลิกภาพที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยนะนิยมชมชอบแล้วก็พึงพอใจนะครับนะซึ่งเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยกับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะเป็นคนที่ ช่างคิดชอบค้าขายนะเป็นทุนเดิมนะจึงมีการช่วยกันคิดช่วยกันทำให้ธุรกิจนะการงานเนี่ยโหราบรื่นอย่างสวยงามนะแล้วก็มีความ ประสบความสำเร็จนะครับอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวอ่ะไปกันถึงคนสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยมันแมทชิ่งอีกอย่างนึงกับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับคู่นี้เป็นเรื่องของคู่หาผลประโยชน์เกื้อกูลซึ่งกันและกันโอ้โหคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมักเป็นคนที่คิดการใหญ่อะไรเล็กๆนี่ไม่นะใหญ่ๆเสาเอานะครับเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นนะเป็นเลิศนะครับนะแล้วก็ถ้าได้รับการ support ได้รับการช่วยเหลือกับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าอะไรที่มันร่วมกันนะ ร่วมกันทำเนี่ยไปได้ดีเลยทีเดียวรุ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรก็สืบเนื่องมาว่าเขาเรียกเป็นคนที่ ชอบวางแผนงานใหญ่ๆเนี่ยนะให้กับคนวันพุธเนี่ยคนวันพุธก็มีแต่ความรุ่งเรือง แบบรุ่งโรจน์ว่ากันอย่างนั้นนะครับนะ ก็บอกว่า ประเด็นเนี่ยนะ ต้อง อย่าคบคนที่มันไม่ดีนะครับนะ ถ้าคบคนที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ พากันลงเหวนะครับต้องเลือกคนที่เกิดวันเสาร์ที่ดีนะครับเป็นคนที่ดีนะครับนะเขาเรียกว่ามันจะมีเกราะคุ้มครองนะป้องกันภัยนะโดยที่ไม่มีใครมายุ่งมาเกี่ยวนะครับอย่าไปคบอันธพาลนะ ถ้าเจอเสาอันธพาลเนี่ยนะหรือว่าทรงนักเลงเนี่ยนะทรงอย่างแบดเนี่ยนะโอ้โหไม่ work เลยถ้าทรงอย่างดีเนี่ยนะ ร่ำรวยเลยนะครับเขาบอกว่าจะทำให้การเงินการทองคุณเนี่ยทวี มหาศาลยิ่งยิ่งขึ้นไปโอ้เยี่ยมเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธขอบคุณที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ